สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดแชร์โพสต์นะคะใน Facebook เนาะจะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ เว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะก็คือ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นั่นเอง วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะเมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนนะคะมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลย ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลทุกอย่างตามนี้ได้เลยนะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลยเนาะ แต่ถ้าใครที่มีบัญชี Google อยู่แล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานผ่านบัญชี Google กันได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมดหมวดและบริการให้เลือกกันตรงนี้เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์โพสต์นะคะของ Facebook ก็เลือกไปที่ Facebook ได้เลย เสร็จแล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการได้เลยนะคะหากเป็นเพิ่มยอดแชร์โพสต์ได้เลยนะ เสร็จแล้วนะคะก็เลือกบริการต่อกันได้เลย บริการก็มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ เราจะใช้บริการที่ หนึ่งสามหนึ่งสาม นั่นเองเนาะ เสร็จแล้วก็ให้ทุกคนนะคะกลับไปคัดลอกลิงก์กันได้เลย นำลิงก์มาวางนะคะ แล้วใส่จำนวนที่เราต้องการกันได้เลย เวลาเฉลี่ยของเราคือ สิบห้า นาทีเอง ค่าใช้จ่ายแค่ ศูนย์จุดศูนย์ บาทนะคะ จากนั้นให้กดส่งกันได้เลยเนาะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ เลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลยนะ ต่อมานะคะ ในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกถึงสองช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ช่องทางที่สอง True Money Wallet เนาะ สะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินกันได้เลยนะคะ ต่อมาในส่วนของบริการนะคะ ก็มีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube TikTok ไอ จี หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วยเนาะ ตรงนี้จะรวบรวมทั้งเน็ตราคา คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด แล้วก็คำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้ ในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะ มีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการแล้วก็สถานะออเดอร์แจ้งให้ตรงนี้เลย หากเข้ามาใช้บริการในเว็บไซต์นะคะแล้วมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้าการชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆเนาะสามารถที่จะเข้ามาแจ้งกันได้เลยก็จะมีมีใครตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และช่องทางสุดท้ายของเรานะคะ การแนะนำเพื่อนเนาะก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนได้มีการ หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนนะคะ ได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการผ่านลิงก์ที่เราได้เข้ามาใช้บริการแล้วเนาะก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะ แต่ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์นะคะ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะ จะพาทุกคนนะคะ กลับไปดูตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะ ตอนนี้นะคะ ยอดแชร์ของเราอยู่แค่หนึ่งแชร์เองขออนุญาตตรงนี้รอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เรารีมาแล้วนะคะ จากยอดแค่หนึ่งแชร์เอง ตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งแชร์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะ สามารถจิ้มลิงก์ลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลย และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ